ไม่มีปัญญาชดใช้ฉันใช่ไหม
ไป หนูเปียกหมดเลย
ได้ แกไม่เอาคืนไปใช่ไหม นี่ไง
เฮ้ยมิ้นหยุด เฮ้ยแก แกเห็นยังอะ โฟที่ที่เพิ่งแต่งงานไปอะตอนนี้มันมีลูกแล้วนะโอ้น่าอิจฉาเนาะ ส่วนเราเนี่ยยังไม่มีแฟนเลยสงสัยต้องอยู่ด้วยกันจนแก่ไปแล้วมั้ง
โอ้ยแก แค่หาแฟนแค่นี้มันจะไปยากอะไร
ไม่ยากแต่ก็ยังหาไม่ได้ไงใช่ไหม
จะตบปากให้
แล้วไหนล่ะวิธีของแกที่แกบอกว่าหาได้ง่ายๆ
แกก็มานั่งนี่สิ นั่งไกลขนาดนั้นคงจะมองเห็นอยู่หรอก
ไหนมาดูสิ
นี่ อันนี้เขาเรียกว่าแอปหาคู่ถ้าเกิดว่าแกชอบใครเนี่ยแกก็แค่กดตรงนี้แล้วก็ปัดถ้าเขาชอบแกเหมือนกันเนี่ยมันก็จะขึ้นแมทแบบนี้เห็นไหม เออนี่นี่นี่ฉันมีผู้ชายคนหนึ่ง นี่ ฉันเพิ่งเจอแนบหาคู่เมื่อไม่กี่วันก่อนนี่เองหล่อรวยโปรไฟล์ดีฉันว่าฉันจะนัดเจอเขาซะหน่อยอะ
มันจะดีเหรอแก ตัวจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูกเต้าเหรอใครก็ไม่รู้แกไม่เคยเห็นในข่าวว่าฆ่ากันตายแกไม่กลัวหรือไงแกไม่กลัวแต่ฉันกลัวนะเว้ย
แกนี่เวอร์จริงเลยเอาอย่างนี้แกสมัครแอปหาคู่ไหมแต่ฉันสมัครให้เผื่อว่าแกเนี่ยจะได้แฟนหล่อๆรวยๆบ้าง
ไม่เอาอ่ะ ถ้าแม่ฉันรู้นะว่าฉันหาคู่ในแอปหาคู่เนี่ยแม่มองฉันไม่ดีแน่ๆแล้วถ้าฉันมีลูกขึ้นมาล่ะแล้วลูกรู้ว่าฉันหา พ่อมันในแอปหาคู่เนี่ย ลูกจะคิดว่าฉันเป็นคนยังไง
โอ้โห แกนี่หัวโบราณจริงเลยก่อนที่แกจะมีลูกเนี่ย หาผัวให้ได้ก่อนไหม
เออว่ะลืมคิดไปเลย
หยอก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 โอ้พูดเรื่อง
แต่ก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
เออคุณหนูแน่ใจแล้วเหรอครับว่าจะจริงจังกับผู้หญิงคนนี้ แล้วเขาไว้ใจได้เหรอครับผมกลัวว่าเขาจะมาหลอกคุณหนูนะครับ
ทำไมล่ะครับลุง ผมก็สืบประวัติคนนี้ดีแล้วนะครับ เขาน่ารักมากเลยนะครับลุง แถมนิสัยดีด้วย เพื่อนฝูงก็เยอะครับ และที่สำคัญเลยนะ เขาคุยกับผมถูกคอมากเลยครับลุง
อืมเอางี้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ผู้หญิงคนนี้ให้หนูให้คุณหนูดูแล้วกัน
ฮะ คุณลุงจะทำไงครับ
เดี๋ยวคุณหนูคอยดูแล้วกันครับแล้วผมจะมาบอก เดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับคุณหนู
นี่เยมินคนคุยของแกเนี่ยเมื่อไหร่จะมา รอเป็นชั่วโมง
เออนั่นสิ ที่น้ำก็จะหมดแก้วแล้วเนี่ยเดี๋ยวฉันตามแป๊บนึง
รีบเลยรอตั้งนานแล้วเนี่ย
เฮ้ยแก คนที่ฉันบอกว่าจะมาเขาไม่มาแล้วอ่ะ
ฉันบอกแล้วไงว่าแกถูกหลอกแน่ๆถ้างั้นก็กลับเถอะให้นั่งรอทำไมก็ไม่รู้ตั้งนาน
ก็ได้
เสียเวลามาก
โอ้ย โอ้ย โอ้ยลุงขอโทษ
แกไม่เห็นยังไงเนี่ยเสื้อฉันเลอะไปหมดแล้วแกรู้ไหมเสื้อผ้าฉันเนี่ยมันราคาเท่าไหร่น้ำหน้าอย่างแกไม่มีปัญญาซื้อใช้ฉันหรอก
ลุงขอโทษครับคุณผู้หญิง ลุงไม่ได้ตั้งใจ ลุงไม่มีปัญญาจ่ายหรอกนะลุงมีเงินติดตัวแค่สองร้อยบาทเองอะ ลุงขอโทษนะ
ได้ ไม่มีปัญญาชดใช้ฉันใช่ไหม
ไปหนูเปียกหมดเลยคุณผู้หญิง
ทีหน้าทีหลังเนี่ยหัดดูตาม้าตาเรือซะบ้าง แล้วนี่แกมาทำอะไรที่ร้านแบบนี้เนี่ย แกบอกนะว่าแกจะเข้ามาซื้อน้ำแกรู้ไหม ร้านเนี้ยราคาต้องเป็นร้อยกว่าบาท สภาพอย่างแก คงจะซื้อได้แค่น้ำเปล่าสิ
เฮ้ยมิ้นฉันว่าแกพูดแรงไปนะแล้วมันเป็นอุบัติเหตุเหรอลุงแกก็ไม่ได้ตั้งใจ ลุงคะเดี๋ยวหนูพาไปล้างเสื้อนะคะ
อะไร
ไม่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 เป็นไรหนูไม่เป็นไรหนูลุงลุงล้างเองได้จ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูพาไปค่ะลุง
อ่าอ่า
โอ้ยแกนี่เป็นคนดีจริงๆนะยายอัน
โอเคขอบใจจ้ะ
เอ้า แล้วเสื้อฉันล่ะโอ้ยฉันก็เลอะเหมือนกันนะ โอ้ยไปล้างเองก็ได้
คุณลุงคะหนูขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะที่พูดจาไม่ดีใส่คุณลุงอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกหนูมันเป็นความผิดลุงเองแหละ ลุงเดินมาชนเขาเองอ่ะมันเป็นความผิดลุงเอง ว่าแต่หนูน่ะเป็นคนดีจริงๆนะ ถ้าใครได้เป็นแฟนหนูน่ะคงจะโชคดีแน่ๆ
ลุงคะถ้าแฟนมันหาง่ายมันก็ดีสิคะ หนูเห็นคนอื่นเขาเล่นแอปหาคู่กันอะหนูไม่กล้าเล่นอะลุงหนูกลัวโดนหลอกแต่นี่เพื่อนหนูคนเมื่อกี้ค่ะลุงเพิ่งโดนเทไปแล้วลุงมันเทน้ำใส่มันระเบิดตู้มชุดใหญ่ใส่ลุงเลย
อ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เอง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแกโอ๊ยอุ๊ยตุ๊กตาฉันฉันเพิ่งซื้อ
แก
อะไรของแกเนี่ยฉันปวดหัวหมด
ฉันมีอะไรจะบอกฉันมีอะไรจะบอก
อะไร
พี่บอมอะที่ฉันเล่าให้แกฟังว่าฉันคุยด้วยอะพรุ่งนี้เขาจะมาขอฉันแต่งงาน
แกจะบ้าเหรอแกยังคุยไม่ถึงเดือนเลยนะแล้วครั้งที่แล้วอะที่นัดกันที่คาเฟ่อะก็เทแกแล้วนี่แกไว้ใจได้ไง
ก็พรุ่งนี้ไงพรุ่งนี้ก็จะเจอกันแล้วเพราะว่าเขาเนี่ยจะมาสู่ขอฉัน เดี๋ยวนี้เนี่ยคนที่เขาเพิ่งคุยกันไม่กี่เดือนแล้วแต่งงานมีลูกก็มีตั้งเยอะแยะไป
โอ้แต่นั่นเขาคุยกันเป็นเดือนไงแกยังไม่ถึงเดือนด้วยซ้ำแต่ผู้ใหญ่ฝ่ายแกก็ยังไม่รู้ด้วยว่าแกคบกับคนเนี้ย แย่งของเขาอีก
ผู้ใหญ่ฝ่ายฉันเหรอ เออจริงด้วย ผู้ใหญ่ฝ่ายฉันก็แกไง
แกจะบ้าเหรอไม่เอาอะฉันไม่อยากยุ่ง
โอ้ยแกอยู่กับฉันมาตั้งครึ่งชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยฉันนับแกเป็นญาติ <laughs> ฉันไม่สนใจหรอกยังไงเนี่ยพรุ่งนี้แกก็ต้องเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายฉัน วันนี้ฉันจะได้เป็นเจ้าสาวแล้วอ่ะฉันจะได้สวมแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายแล้วขนลุกสุดๆไปเลยอ่ะ
แกนี่เบอร์จริงๆ
นี่คนนี้นี่ใช่ปะไหนขอดูหน่อย ใช่นี่ตรงปกเป๊ะ
นี่ดอกไม้สำหรับคุณครับคุณมิ้น
เอาดอกไม้สกปรกสกปรกนี่ออกไปเลยนะ ฉันก็นึกว่าแกจะหล่อรวยดูดีเหมือนในโปรไฟล์อะ ที่ไหนได้สภาพจริงโอ้โห ฉันนึกว่ายาจก นี่ แกขอผู้หญิงแต่งงานทั้งทีแกขี่มอไซค์มาเนี่ยนะ กลับไปเลยนะออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้แล้วก็เอาดอกไม้เน่าๆของแกเนี่ย ออกไปจากที่นี่ด้วย สกปรก
ไม่เป็นไรครับ ผมตั้งใจซื้อมาให้คุณแล้ว เราไปเถอะครับ
ได้ แกไม่เอาคืนไปใช่ไหม นี่ไง
เฮ้ยมิ้น หยุด ฉันว่าแกทำเกินไปนะและดอกไม้เนี่ยเขาอุตส่าห์ตั้งใจซื้อให้แกแล้วทำไมแกทำแบบนี้ เมื่อวานแกยังกระโดดโลดเต้นอยู่เลยไม่ใช่เหรอแกดีใจที่เขาจะมาขอแต่งงานแล้วทำไมวันนี้เป็นอย่างเงี้ย เขาแค่ไม่ตรงปกตามที่แกต้องการเนี่ยนะเขาไม่ได้ขับรถดีๆแต่งตัวหรูๆ แกถึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
แกดูสภาพมันสิสภาพยากยาจกแล้วขี่มอไซค์มาอีก แกเอาไปเลยแกเอาไปเลย จริงๆแกสองคนก็เหมาะสมกันดีนะ
ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น แต่ฉันรู้สึกว่าทุกคนควรได้รับเกียรติทุกคนเท่าเทียมกันอ่ะมิ้น
โอ๊ย ไร้สาระ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ขอบคุณคุณมากๆนะครับ
แล้วรถแกนี่ล้างหรือเปล่าแต่ก่อนขับมารับสาวเนี่ยฝุ่นเขอะเต็มไปหมดเลย
แกก็พูดเกินไป
สกปรก อุ้ย แกรถใครอ่ะ นี่มันรถเบนซ์นี่นี่รถหรูด้วยอ่ะแกรถใครเนี่ย นี่ <gasps> นี่มันอีตาลุงร้านกาแฟวันนั้นนี่ แล้วทำไมถึงมีรถหรูขับได้ล่ะ
คุณลุงคะสวัสดีค่ะคุณลุงจำหนูได้ไหมคะที่พาลุงไปร้านเสื้อวันนั้น
จำได้สิจ๊ะ
บังเอิญจังเลยนะคะได้เจอกันอีกแล้ว
เจ้ากรรมนายเวรมากกว่า
คุณหนูครับ คนนี้แหละครับที่ผมเล่าให้คุณหนูฟัง
คุณหนู
คุณหนู
ครับ คุณอันครับ แต่งงานกับผมไหมครับ
เป็นเพชรเม็ดใหญ่มาก แต่งค่ะ
ไม่ใช่สำหรับคุณครับ
แล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้นคะเนี่ยฉันงงไปหมดแล้วค่ะ
ถึงเวลาที่พวกคุณจะได้รู้ความจริงกันแล้วนะครับ
ความจริงอะไรอะ
คนที่ยืนต่อหน้าพวกคุณคือคุณบอม ลูกชายของมหาเศรษฐีจากดูไบที่รวยที่สุด และผมก็คือตัวแทนในการทดสอบของพวกคุณ คุณมิ้น คุณไม่ผ่านการทดสอบอย่างแรง
ฮะ
เพราะคุณได้เผยท่าแท้ที่น่ารังเกียจอย่างไม่น่าให้อภัย คุณนันครับ คุณผ่านการทดสอบตรงนี้ครับ อยู่ที่คุณแล้วครับว่าจะตอบรับคุณหนูของผมหรือไม่
ฮะผ่านการทดสอบทดสอบอะไรอะทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอะ อะไรกันเนี่ย
ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณหนูจะเป็นฝ่ายเลือก
คุณอันครับ เอ่อ ผมขอยืมโทรศัพท์ได้ไหมครับ
โทรศัพท์
ขอหน่อยครับ
จะเอาไปทำอะไรอะคะ
ขอหน่อยครับ
แต่นี่มันเรื่องอะไรกันทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยอะคะ
ช่วยไม่ได้ครับ คุณทำตัวเองครับ
นี่ ไอ ดี ไลน์ผมนะครับ ผมจะรอคำตอบจากคุณนะ
นี่ไอดีไลน์ฉันค่ะ
ผมขอโทษด้วยนะครับ
ฮะ คุณบอมคุณบอม กลับมาก่อนค่ะคุณบอม คุณบอมคุณบอมกลับมาก่อนค่ะเมื่อตะกี้นี้ฉันเล่นมุกค่ะคุณบอม เออคุณบอม โอ๊ยทำไงดีเนี่ย
แก
โอ๊ย
ฉันได้เป็นสะใภ้ดูไบด้วยแหละ แกดูนี่ นี่ไลน์เขา
เรื่องของแกสิ แกเป็นสะใภ้ดูไบ ฉันเป็นสะใภ้ดูลำต้นก็ได้
มีด้วยเหรอ แกนี่เป็นเอามากเนาะ
อืม ฉันไม่หาเอาที่อื่นก็ได้